สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rule Of TAN ครับผม วันนี้มาเร็วๆ ไปเร็วๆนะครับ วันนี้แกะกล่องเจ้า Google Pixel 8a นะครับผม โอเค disclaimer ก่อนนะครับผม วิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ Pixel 8a เครื่องนี้ซื้อมาจาก Google Store Japan เองโดยตรงนะครับ ผมอยู่ที่ญี่ปุ่นซื้อที่ญี่ปุ่น ส่งที่ญี่ปุ่นนะครับ ไม่ต้องสอบถามว่าซื้อที่ใดได้ยังไงเร็วขนาดนี้นะ ไม่ใช่ ด้วยความที่วิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์เนี่ยนะครับผม ถ้าใครอยากจะสนับสนุนแทนนะครับ ตอนนี้เปิด Membership ให้สมัครแล้วเรียบร้อยนะครับ สมัครตอนไหนก็ได้ แล้วก็ยกเลิกตอนไหนก็ได้เช่นกัน ถ้าสมัครก็จะมี perks หรือว่ามีสิทธิสมาชิกให้ 2-3 อย่างนะครับผม ถ้าอยากจะ Super Thanks เป็นครั้งเดียวเป็นเงินก็เปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ donate ได้ 50 บาท 100 บาท ถ้าอยาก donate ตรงเลยเลขบัญชีอยู่ใน description พร้อมกับชื่อนะครับ ก็ถ้าอยากจะสนับสนุนจริงๆ ก็สามารถจัดการได้ตามช่องทางตามพวกนั้นเลยครับผม ปีนี้แปลกมากเลยอะทาง Google Store Japan เปลี่ยนตัวผู้จัดส่งตัวพัสดุนะครับ ปกติจะใช้เป็น Japan Post ปีนี้ใช้เป็นแมวดำหรือคุโรเนโกะนะครับ หรือจริงๆมันชื่อมันคือยามาโตะอุนอยู่นั่นแหละนะ โอเค แกะเลยดีกว่า โอเคครับผมของในกล่องเนี่ยมีเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ก็คือมีใบลดราคาของใน Google Store ตัวนี้เนาะไม่โชว์ข้างหน้านะครับ เพราะข้างหน้ามีโค้ด ก็วันนี้เป็นวันแรกที่ Google Pixel 8a ส่งถึงมือลูกค้านะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่น่ามีช่องไหนในไทยแกะไปก่อนแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแกะแล้วเดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็คืนนี้เนี่ยมีงาน Google I/O ด้วยนะครับ ก็ถ้าวิดีโอนี้ต้องลงทันแหละ ต้องลงภายใน 1 ชั่วโมงจากผมถ่ายเนี่ยนะครับ ถ้าใครดูวิดีโอนี้อยู่ทันเวลาพอดีเนี่ย ก็เจอกันที่ Live Rule Of TAN ได้นะครับผม โอเค วันนี้ครับสีที่เราเลือกมา สีที่ผมเลือกมาเนี่ยคือสีนี่ครับ สีเขียวนะครับจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร Aloe หรือ Aloe หรือเปล่า ใช่ใช่ชื่อ Aloe นะครับผม ตัวสีเขียวก็เป็นสีเขียวนี้พิเศษของ Pixel 8a เลยก็คือจะออกพาสเทลนะครับ สีเขียวเนี่ยตัว Pixel 8 Series เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าสีมันจะออกแบบอ่อนๆกว่านะครับผม อันนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นสีแบบค่อนข้างพาสเทลแล้วก็มีความจีจ๋าขึ้นมานะครับผม โอเค ตัวเครื่องแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ฟึบ โอ้ ในกล่องปีนี้เขาให้แบบนี้มา มีตัวสติกเกอร์แปะหัวแปะท้ายนะครับ เป็นสติกเกอร์ชิ้นเดียวกับที่แปะด้านหน้าจอตรงนี้นะครับผม โอ้ แล้วก็ฝาหลังเป็นแบบด้านนะ ฟังเสียงดู ฝาหลัง texture ปีนี้เป็นแบบด้านนะครับ คือเครื่องไม่แย่เลยนะ ตัวเครื่องอะลองดูดิ ขอบข้างครับเป็นอลูมิเนียมนะครับผมเฮ้ยงานประกอบไม่แย่เลยนะ โอเค มันจะมีรอยต่อตรง Camera Bar ตรงนี้นะครับ เหมือนกับ Pixel ตัว 7a ปีที่แล้วนะครับผม ถ้ามองเห็นตรงรอยตรงนี้เนี่ยจะมีรอยต่อของ Camera Bar นะครับผม ก็คือไม่ได้เป็นตัวหนึ่งตัวเดียวกับเครื่องนั่นแหละ ก่อนจะลอกตัวกระดาษนะครับผม เรามาดูกันว่า Google ให้อะไรบ้างในกล่อง ให้ OTG Type C to A มา 1 อัน แล้วก็ให้สาย USB to USB Type C นะครับ Type C to Type C มา 1 เส้นสำหรับการชาร์จนะครับผม แล้วก็กล่องนี้ก็เป็นตัวเข็มจิ้มซิม แล้วก็คู่มือต่างๆ ที่ซึ่งก็น่าจะไม่มีใครอ่าน โอเค เรามาลอกกระดาษกันเลยดีกว่า ฟึบ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ full look ตัว Pixel 8a สี Aloe นะครับผม เฮ้ย ไม่แย่นะ สวยอยู่นะ โอ้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมเห็นทรงด้านหน้าเนี่ยนะครับ มันเป็นแบบออกกลมๆกว่านะครับ ตัว Pixel 8 กับ 8 Pro เนี่ยจะออกเหลี่ยมกว่า เดี๋ยวผมไปหยิบมาเทียบตัว form factor ให้ดูแล้วกัน โอเคครับ นี่คือ Pixel 8 Pro นะครับ ถอดเคสให้ดูด้วย คือมันก็มนแหละ แต่ว่าเนี่ยนะครับ มันจะ ออก มนและกลมไม่เท่ากับ Pixel 8a นะครับผม มันจะประมาณนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นความแตกต่างทั้งในเรื่องของขนาดนะ แล้วก็เรื่องของตัวความเหลี่ยมคมตรงขอบนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ย มันให้ไวท์เหมือนอะไรรู้ป่ะ มันให้ไวท์เหมือน Pixel 5 นะครับ ผมสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันให้ไวท์ใกล้เคียงกับ Pixel 5 ตัวนี้รองรับ 5G Sub 6 ไม่รองรับ Millimeter Wave นะครับผม Pixel 7a ในปีที่แล้วเนี่ย เป็นหนึ่งในโทรศัพท์ที่เฮ้ยผมรู้สึกเลยว่า เออ มันแทบจะคุ้มค่าเงินที่สุดในปี โดยที่แบบผ่านไปแค่ 5 เดือนนะครับ ปีที่แล้วผมรู้สึกว่า Pixel 7a เนี่ย คุ้มค่ามากๆ แต่ Pixel 8a ปีนี้เนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกนั้นเลย ตอนที่มันเปิดตัวออกมา ราคาที่แทบจะไปชนกับ Pixel 8 อยู่แล้วเนี่ยนะครับผม มันแบบ ก็ต้องลองใช้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาพรีวิวกับรีวิวดู แต่ว่าหน้ากระดาษกับประสบการณ์ที่ผ่านมากับ Pixel A Series แล้วผม ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าซื้อนะครับ ในราคาแล้วก็line up ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ตามเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันเลยดีกว่า โอเค มาแล้วนะครับ ตัว Pixel 8a เนี่ย จริงๆ เนี่ย ในปีที่แล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะมีหรือเปล่า เพราะว่ามีข่าวลือออกมาหนาหูมากๆเลยนะครับ ว่า Pixel เนี่ย หรือว่า Google เนี่ย จะเลิกผลิต Pixel A Series แล้วนะครับผม แต่ว่านั่นแหละก็ here we are นะครับ เราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วตรงที่ Pixel ยังผลิต A Series อยู่นะครับผม โอ้โห ขอบจอหนามากอะแบบหนาเลยอะนะครับ ดูดิ หนาหนาไปเลยอะนี่ โอ้โห ไม่ต้องเทียบกับ Pixel ธรรมดานะ เนี่ย ดูขอบดิครับ ถ้าเห็นนะ ขนาดเป็น wallpaper สีดำอะแบบสีมืดๆหน่อย ผมว่ายังเห็นเลยว่าขอบจอมันอะโอ้โห หนามากๆนะครับ เดี๋ยวเปิดหน้าที่มันสว่างกว่านี้น่าจะเห็นชัดกว่ากัน โอเค ตอนนี้ผม set up ก่อน อย่างแรกที่อยากลองคือมอเตอร์สั่นว่ามันทัดเทียมกับตัวที่แพงกว่าหรือไม่ อันนี้คนที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนมือถืออาจจะไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเนี่ยมี Android ที่ set up ใกล้เคียงกับโทรศัพท์ Android เครื่องเนี่ย มันจะขึ้นให้ set up ตรงนี้มาเลยนะครับ แต่ว่าต่อให้ตัว set up เนี่ยมีขึ้นมานะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยผมจะยังไม่ใช้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมไป flash นู่นนี่นั่นโน่นอีกทีหนึ่งนะครับผม set up offline เรียบร้อย ไม่ใส่ PIN นี่ครับ ดูขอบจอ แล้วดูขอบจอของ Pixel 8 Pro นะครับ คือไม่ได้คาดหวังว่าจะให้มันแบบขอบจอได้บางเท่า Pixel 8 Pro แต่ว่า คือก็บางกว่านี้ก็ได้ไหม อันนี้แบบหนาไปอะนะครับผม หนากว่า Nothing Phone 1 นี้ผมว่า อันเนี้ยคือผมว่าหนากว่า Nothing Phone 1 นะครับ แถมจอโค้งตรงขอบ 2.5D ด้วย ก็ โชคดีนะครับ ผู้ติดฟิล์มทั้งหลาย เท่าที่ถือเนี่ย ประสบการณ์การถือไม่แย่เลยนะ ถึงแม้ฝาหลังจะเป็นโพลีคาร์บอเนตเนี่ย ไม่ได้แคร์อะไรเลยนะครับ เมื่อ texture มันเป็นแบบด้านแล้วเนี่ย ความรู้สึกระหว่างโพลีคาร์บอเนตหรือว่าพลาสติกเนี่ย กับความรู้สึกระหว่างกระจกเนี่ย มันไม่ได้ต่างขนาดนั้นอะต่อให้ใช้ไม่ใส่เคส โอเค ของกระจกเนี่ยมันอาจจะละเอียดกว่า แต่โดยรวมเนี่ยความพรีเมียมอะไรพวกเนี้ยไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ มันไม่พรีเมียมอะนะครับ แถมมันทำให้เรากล้าจับกล้าใช้มากขึ้นอีก เพราะว่ามันเป็นพลาสติกไง เสียแตกก็เปลี่ยนราคาไม่เท่าไหร่นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีเนาะ แต่ว่าพลาสติกเนี่ย ข้อดีของมันคือถึงแม้มันจะเป็นรอยง่ายกว่ากระจก แต่ว่าเวลามีปัญหาขึ้นมาโดนกระแทกขึ้นมาเนี่ยโอกาสแตกก็น้อยกว่านะครับ เพราะวัสดุมันมีความยืดหยุ่นมากกว่าเนาะ คือไม่ได้จะแบบอวยพลาสติก แต่ว่าก็เป็นความจริงที่พลาสติกแตกยากกว่ากระจกนะครับ แล้วสิ่งที่ผมก็ยังไม่เข้าใจกับ Pixel จนถึงปัจจุบันนี้คือทำไมออกมาจากโรงงานเนี่ยต้องไม่ตั้ง Smooth Display หรือว่าจอ 120 Hz มา ก็ต้องมาเปิดเอาเองอีกนะครับผม แต่ว่าเท่าที่ลองเบื้องต้นเนี่ย Haptics Haptic Motor ก็โอเค ไม่ได้แย่ ลองฟังเสียงไหม ก็ไม่ได้แย่นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูคน teardown อีกทีนะครับผม แต่ว่าด้วยขนาด 6.1 นิ้วเนี่ย form factor ประมาณนี้เนี่ย มันเป็น form factor ที่ผมชอบอยู่แล้วอะนะครับ ขนาดมันก็จะใกล้เคียงกับ iPhone 15 Pro นะ ใหญ่กว่านิดหน่อย โอเค ถ้าเทียบกับ iPhone 15 Pro เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ขนาดก็จะแทบจะใกล้เคียงกันแบบแทบจะเท่ากันเลยอะนะ แต่ว่าขอบจอก็หนากว่าชัดเจนนะครับ ตัวจอเนี่ยก็จะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันก็จะแบบขอบชีสอะนะครับ ดูขอบชีสอะส่วนกล้องเนี่ย setup ใช้ใกล้เคียงกับ Pixel 7a หมดเลย SoC ใช้เซนเซอร์ G3 เหมือนกับใน Pixel 8 Series นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยจะบอกว่าไม่น่าเป็นกังวลเนี่ยก็ไม่ใช่ เพราะว่าเซนเซอร์ G3 เนี่ยต่อให้มี GPU driver update นู่นนี่นั่นโน่นแล้วเนี่ย แต่ว่า บางแอปพลิเคชันมันก็ยัง งงๆอยู่ดีอะนะครับ <laughs> นั่นแหละ แต่ว่า พลังขนาด Tensor G3 ใน Pixel ในราคาของ Pixel A Series เนี่ย หรือว่าราคาประมาณ Pixel 8 ธรรมดาเนี่ย ผมว่าไม่น่าเกลียดนะครับ รวมกับอย่างอื่นที่ให้ Google ให้มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจอ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง ไม่ว่าจะเป็นอย่างแบบนู่นนี่นั่นโน่นอะนะครับผมว่าโอเค Tensor ใน A รับได้นะ ผมเผื่อผมชอบ texture ของพลาสติก ข้างหลัง Pixel A Series มากกว่ากระจกด้านซะอีกนะเนี่ย แล้วก็ผมชอบความมนมากๆนะครับ โอ้โห แบบ feeling Pixel 5 ที่รักเลยนะ คืนนี้ก็มีงานเปิดตัว Google I/O นะครับผม Google I/O นะคืนนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง developer นะครับ เกี่ยวกับ developer AI ให้เดาว่าคงพูดถึง Gemini แล้วก็พูดถึง Android 15 Beta 2 ที่น่าจะอัปเดตให้ Pixel ทุกรุ่นคืนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังจะไม่set up ตัวนี้นะ ถ้าใครดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ อยากจะ ให้ไลฟ์แล้วลองเล่นตัวจริง Pixel 8a ให้ดูเนี่ย เข้ามาคอมเมนต์ขอกันได้นะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยผมต้องขอตัวไปตัดงานนี้ก่อน แล้วผมก็มีสัมภาษณ์เกี่ยวกับการทำวิจัยผมต่ออีก 2 ชั่วโมงนะ แล้วก็ค่อยไปไลฟ์ Google I/O นะครับผมก็เจอกันตอนนั้นแหละนะครับ ประมาณนี้สำหรับการมา unbox แกะกล่อง Google Pixel 8a แล้วก็เดี๋ยวเราข้ามไปรีวิวเลยนะครับผมไม่มี preview นะครับ แล้วก็ใครที่ติดตามคอนเทนต์อยู่ เดือนนี้คิดว่าจะมีรีวิวระยะยาวของ iPhone 15 Pro ตัวนี้ รีวิวการใช้งานระยะยาวของ Google Pixel 8 Pro ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากจะเห็นรีวิวใช้งาน Nothing Phone 2 ระยะยาวเนี่ย สามารถบอกกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าก็เป็นเครื่องที่ผมหยิบไปใช้บ่อยอยู่ แต่ว่ากระแสไม่ได้รู้ว่าคนเนี่ยอยากจะ ดูรีวิวระยะยาวหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าใครอยากดู ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมถ้ามีเวลาว่างก็จะทำให้นะ แต่ก็จะยุ่งๆหน่อยช่วงนี้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมแทนจูโรแฟนครับผม ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ